แก๊กฟิกฟอเรนฟิกเมดฟิกจบ
โอ้โหรูนแทงอีก
มาจบล่างด้วย
โอ้ย
โอ้จบเลยหกนาทีอ่ะ
ใครมาเล่นดีผมหรือเปล่าเนี่ย
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์
มีอ่ะ
แปลกว่ะ
คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร
จบล่างแล้วเว้ย
อืม
เฮ้ยมันไม่ล่างละกูขึ้นบนกูเลย
เฮ้ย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 หรือรูนแทงมันเมตาวะ เฮ้ย เอา
ไม่แจ็คฟิกละ
ตายดิ
ยังไม่ดูหรอก
ติ๊กแล้วก็ตายดิ เหลือ เหลือไว้ทำไมอะ เบบี้ดื้อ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  อยู่กับแก๊กอะ
แจ็คมีฟิก
ไม่เป็นไร
มีแค่นั้นแหละสองตัวอย่างมากก็เมดไปเติม เฮ้ย
ยี่มันหนี
เฮ้ย โอ้หิวเฮ้ย
เฮ้ย
เชี่ย
วัดเลย
พูดบ้า
ก่อนจะไปรับชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกม บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย เติมได้ที่เว็บและไลน์ แอท Golden เติมเกม มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลิงก์เว็บอยู่ใต้คลิป หากคุณยังไม่มีร้านเติมเกมประจำที่ทั้งถูก เติมไว ปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น บริการทุกระดับความประทับใจต้อง Golden เติมเกมเท่านั้นนะครับ อย่าลืมนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ
ยองเซโย
เฮ้ยพี่อาร์มโยนนะเอ้าพูดอีกรอบเดียวผมเดินไปโยนเลย
อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้นี่มีเชิง
มันมันแก๊กแก๊กมันมุดปะเนี่ย
อดีตเป็นเพียงความฝัน
อืมไอ้นี่มีเชิง
ผมไม่ไม่มุดละ
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
อ่าอ่าอ่า
ลบเลยก็ได้นะเว้ย ไล่แม่งออกจากคลิปอะ
นี่ไงเอาไปหนึ่งหลอด
ได้ตั้งหนึ่งช่องนะ ไม่จัด เอ้า ติ๊ก มีข่าวดีกับข่าวร้ายเอาเลย
ข่าวดีคือพี่ skill ไปแล้วข่าวร้ายคือผมได้คิว
อ้าว
ห่วยแม่งเก็บเลือด
ข่าวดีคือ
พี่อาร์ม
พี่เอา flicker มา ข่าวร้ายคือกูใช้ flicker ไม่เป็นละ
ข่าวร้ายคือกูตายไงพี่ ฮะ หายตัวหายตัวไปแล้ว หายตัวไปแล้วไม่เห็นหรอก
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
หิวดิเฮีย อ่าเฮ้ยมันมีแต่คนหิวอ่ะ
<laughs> เรารอดคู่ด้วยวะ
เมียติ๊กเมียติ๊กเมีย
เนี่ยเรารอดคู่ได้ยังไงวะ
อยู่ด้วยกันก่อน
เมียติ๊กจบล่างจบล่าง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เมื่อกี้ถ้าปิดตันพื้นแม่งตายแบบตายชิวๆเลยนะ
เออเฮียมันก็ฟิกอู่เชิงเชิงโคตรหนากันเลยแต่ละคนโอ้
ที่กูก็ลืมดู แล้วกูไปแล้วทำไมมันเป็นมันเป็น
ฟิกแล้วนะ
flicker ได้ยังไงวะ
แก๊กฟิกฟอเรนฟิกเมดฟิกจบ
โอ้โหรูนแทงอีก
มาจบล่างด้วย
โอ้ย
โอ้จบเลยหกนาทีอ่ะ
ใครมาเล่นดีผมหรือเปล่าเนี่ย
เติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์
มีอ่ะ
แปลกว่ะ
คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร
จบล่างแล้วเว้ย
อืม
เฮ้ยมันไม่ล่างละมันจะขึ้นบนไปเลย
เฮ้ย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 หรือรูนแทงมันเมตาวะ
รวมตัว ระวังพุ่มไม้ด้วย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย พอเล่นตีเหงานะเอ้า
แล้วสองได้สองกิซี่โยโคสวย เบิร์ดเลยเบิร์ดเลยอย่างงี้ ดีนะกด skill หนึ่งแล้วไม่กดตีเลยเลยบัตมันหาโดดผมไม่เจอผมหายตัวอยู่
อืม ทำคลิปลมไม่ใช่โลมเดี๋ยวนี้ เฮ้ยฟอเรนตีเหงาอยู่นะเว้ย
มาไรได้บัตรละ
เว้ย
ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่า
เป็นไงไม่เล่นใช่ไหม
ถอย
โอเคโอเคโอเค
ไม่มีไม่มีอย่าแล้วอย่าโลกดิมันไปรี
ไอ้แก๊กแก๊กแก๊กอยู่นะเอาขวา แก๊กขึ้นบนแก๊กขึ้นบน
โอ้เลิกเล่นเลยเลิกเล่นเลย
แก๊กขึ้นบนเลยแก๊กขึ้นบนเลย บอกอาการหน่อยข้างล่างอ่ะ
มาเก็บหมด
มันเก็บม้าดิมันจะม้าเก็บหมดอะไรวะ
โอ้โห พระเพจมันจะพิมพ์ละ ไม่เข้าวะ
กลางเยอะกลางเยอะ
มันพิมพ์งี้มันจะพิมพ์งี้ เชี่ยแต่พี่ไม่มีคีย์เลยว่ะ
เอิร์ธขีด
เฮ้ยขอบคุณ
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
ล่างริเวนินได้สนับสนุนสองเจม
คุณเอิร์ชด้วยนะครับ
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
นี่เออโอ้โหน้องชี่ซี่โอ้โหยกสวยแล้วเมื่อกี้ผมโลกสามเลยเจ็บหมดเลยนะจะเป็นบัตเตอร์ไฟอ่ะ
ขอบคุณขอบคุณเจมจากคุณเอิร์ธด้วยนะครับ
พี่คิดว่าเนาะคุณฟ้าดีกว่างั้น
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
รับบัตรจากมือดีๆดิวะ เออตาย เพื่อนมา พี่รับได้นะเว้ยพี่โคตรถึกเลย
กลางตายตรงกลางตาย แก๊กฟิกแล้วแก๊กฟิกแล้ว
โจมตี
ประมาณหกนาที
อืม
แก๊กลีแก๊กลีบนตัวเดียวเดี๋ยวผมไปทำบนนะ
แม่งคีศูนย์เปอร์
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือเป็นเพียงรอยยิ้มของเธอ
มาแล้ว
ปล่อยน้อง
ได้บนฟรีได้บนฟรีให้เตะรันได้แล้ว
หมามันตัวโกงเปล่าวะ มันตัวเอาเปรียบจัดเลยนะเว้ยพี่บอกเลย อยู่กับแก๊กอะ
แก๊กมีฟิก
ไม่เป็นไร
มีแค่นั้นแหละสองตัวอย่างมากก็เมดไปเติมอะ เฮ้ย
ยี่มันหนี
เฮ้ย โอ้หิวเฮ้ย
เฮ้ย
เชี่ย
วัดเลย
โคตรบ้า เอาดีๆมีให้เห็นเหรอสเต็ปอย่างงี้
เฮ้ยโอ้โห
มันทำให้ดูในนี้ ในนี้ก็สำคัญเหมือนกัน
เมตาฟิกเกอร์โอ้โหเมเมอะไรนะเมตาอะไรนะ เมตาฟิกเกอร์คำพูดนี้มาได้ยังไงวะ
คืออะไรวะ
เมตาฟิกเกอร์ รั่วนะเอาดี รู้ไหมทำไมเมื่อกี้มันชนะง่าย พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ตอนแรกจะบอกว่ามันติดคี ลืมไปคีที่เข้ากูศูนย์เปอร์เซ็นต์นี่หว่า
มันดึงไปละ
เอ้า
ไม่แก๊กฟิกละ
ตายดิ
อดีต
ยังไม่ดูดอ่ะ
ฟิกแล้วก็ตายดิเหลือเหลือไปทำไมอะ <laughs> ฟิกฟิกแล้วอย่างงี้รออะไรอะ หลับดิ
ดาวฟีเวอร์
นี่อะไรมันตัวเมตาเปล่าวะ แปลกๆละ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ฉันรู้ว่าความ
ไม่ดูไม่ดูเล่นมันมีเล่นพาวเวอร์เนี่ย
มีค่าแค่ไหน
รู้จักว่าคือเกมอะไร
เฮ้ยทำไมดาบไฟฟ้าติดบ่อยจังแก้ดาบไฟฟ้าแล้วหรือเปล่า
แต่สี่ชั่วโมงนะอาร์ วี มันมีเปิดตา
ไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
ตาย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 
ที่ตัวอย่างอ้วน
เฮ้ย โดนแบนไมค์หกนาทีนะเว้ย
ไม่หมายถึง โอ้ I love อาร์ วี I love อาร์ วี I love อาร์ วี
ถ้าสมมติ อาร์ วี พูดอย่างนี้แล้วโดนแบนไมค์อะ
โอ้โห
น่าจะเปิดไมค์กันไม่ได้รัวๆนะ
มันคงมีเออ ผมว่าบางคนอาจจะยอมแบบ ยอมเปิดอะเพื่อด่าครั้งสุดท้าย
อ๋อตอนจบเหรอ
พีชีพอืม ไม่มีงงหรอกมันคืออะไรมันคือไอ้นี่ครับเขาเรียกว่าฟังก์ชันของ Roblox เพราะว่า Roblox อะเดี๋ยวนี้มันมีมาตรการคือห้ามพูดคำหยาบครับพูดคำหยาบจะโดนแบนไหม แล้วก็สูตรของ Roblox ก็คือต้องพูดว่า I love Roblox I love Roblox I love Roblox ก็จะไม่โดนแบนไหม
น่า น่าเลย TikTok ว่ะ
รื้อฟื้นความทรงจำกลับมา
ดึง
เออคล้ายๆกัน
โอ้โหหลับ
คล้ายๆกันคล้ายๆกัน ประมาณนี้ประมาณนี้ถ้าเด็กเด็กที่เล่น Roblox มันจะรู้สูตร
Creep ถูกส่งออกไปแล้ว
นี่มาตีนี่นะ
อืมมันจะรู้สูตรว่าเอ้ยมันต้องพูดนะ I love Roblox ถ้าไม่พูดเนี่ยก็คือมันไม่ได้นะ
พอไม่มีฟิก
แค่ฟอร์เรนออกตัดหิวอ่ะ
<laughs> สงสัยเดินเจอไอ้ช็อตสองตัวนั่น
ดี
ฉันขอ
มันมีม้าด้วยมันมีม้าด้วยมันต้องตัดอยู่แล้ว
ว่าคำหยาบรัว
แต่จริงถ้าฟอร์เรนตัวเดียวอาจจะไม่ไหวแต่พอมีสองตัวแล้วมันไหวขึ้นมาทันทีเพราะว่า เพราะว่าเป้ามันมีให้ตีเรื่อยๆไง
ๆไม่มีอันตีอ่ะ
กี่วิ
สิบกว่าวิเลยเดี๋ยวลบให้ก่อนก็ได้ สามวิคิว
เดี๋ยวพี่ไปขี่ม้าดีกว่า อ่า
ตายเป็นยังไง
อะไรวะน่ะคอมโบอะไรอ่ะ
ก็เล่นมาเฮ้ยพี่โหลดเสร็จแล้วนะไม่พอเบอร์
ผมโหลดเสร็จแล้วผมโหลดเสร็จแล้วผมคิดแล้ว
ลืมดู
ตรงกลางอ่ะขัดได้
ไปดิไม่มีเคียวนะเว้ย
เปิดตาสว่างแล้ววะ
เบบี้ดื้อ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 
จบเลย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 
ดื้อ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  กูไม่ใช่คิวเลย นี่มันคอมโบสองเคใช่ป่ะ คลิกซี่คลิกซิกเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยสตัดเวฟ
มา เฮ้ยพิกวีสุดท้าย
เฮ้ยมีมีคลิปนี่ดีเลยคลิปจบที่จบมันเกิดแล้วมันเกิดแล้ว
จะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
อยู่บ้านอยู่บ้าน
ตีแล้วตีแล้วให้แล้ว แต่ประเด็นพี่ตายด้วยดิแม่งแก๊กแม่งสึกดึงลอดช่องชเวดากองมาโดนตอนสุดท้ายเลือดแม่งเหลือสิบพอดีดาบสุดท้าย โอ้โหเหรียญกันรัว
ดามนี้ต้องกบสิวะดามนี้ กบอย่างโกง
ๆ
เล่นแบบเดียวไม่จะร้อยดาวแล้วไอดีเนี่ยไม่อยากเล่นเลยอ่ะ
เดี๋ยวใส่ไงดีหลักอ่ะ
ไม่มีไอดี skin สวยๆเล่น อยากเก็บไว้ดาวนะ